สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกแล้วส่องสายฟ้าพารวย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำหน่อยเด้อครับ
คู่หนึ่งก็
เมื่อนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ติดตามปู่ไชยวาน มาเบิ่งกระดานเพิ่นว่าเพิ่นขึ้นแล้วบ่กระดาน ปกติเพิ่นสิต่องวดให้เฮาโหลดเด้ครับ
เกิดอะไรขึ้น
มาเบิ่งงวดนี้กันนะเพิ่น ขึ้นกระดานให้แล้วบ่ครับ เอาคุณเดือนสกาวมาดูอะไรนี่ ทำไม ปู่เพิ่นคือจังเขียนจังสี่ไว้บาทนี่
เดี๋ยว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 แป๊บนึงมาบอกให้ท่านผู้ชมฟังก่อน
สองมือเลยเด้นี่
เอามาบอกให้ท่านผู้ชมฟังก่อนผมว่าท่านก็มาตามมือมา
มาตามสอง
ไอ้ก้อนแตกมาก
มือแล้วนี่คือจัง งดว่าซั่นครับงวดนี้
นี่กัน
เพิ่นคือเขียนไว้
ก็ในถือว่าตลอด ปู่ถูกแบบ โอ้ดังเนี่ย งวดนี้ยิ่งอันตรายงวดก่อนอันตรายแล้วงวดเมื่อกี้ก็อันตรายปู่ให้ วิ่งห้าโอ้โหเราคน
งวดก่อนนี่เพิ่นพากันให้ทึ่ง บนทึ่งล่างครับศูนย์สองเจ็ดกับห้าสี่วิ่งห้า
ดูว่าปู่ไชยวานให้อะไร ปู่ไชยวานงวดก่อนแต่มัน
ว่าเป็นเพิ่นใบบ่นี่ฮะ
ทำไมอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีอย่างสักอย่าง
ปริศนา ปริศนาบอกว่างูดอเด็กนี่ไหม
นี่นี่แม่ครับ
บ่เพิ่นให้ปริศนาเฮาบ่ ที่ตีไปจังไดล่ะครับ คุณเดือนครับ
เดี๋ยวเบิ่งนี่ดูเบิ่งนี่นี่มุมนี่นี่แล้วเบิ่งนี่ นี่เลขปู่ไชยวานนี่เราให้วิ่งเข่าเห็นมั้นี่ นะครับท่านผู้ชม เอาไปสนใจตัดเงินแต่ท่องอะไรของมันให้เบิดตัว นี่เดียวมันจะเป็นแต่ยันนี่เนาะ เราให้เห็นวิ่งห้าล่างเนาะ
เบิ่งนำกันนะท่านผู้ชม
นะครับทุกท่านไปเบิ้งน้ำกัน
นี่ว่าสาเหตุเพิ่นงดอยู่กระดาน เพิ่นคือจึงว่า
เอาอย่า
เพิ่นใบปริศนาจังง้องูก็ดอเด็ก
อย่าพากดเรียกเลย
เบิ่งนำกัน เบิ่งนำกันครับท่านผู้ชมครับ
นี่งวดก่อน นี่งวดก่อนเพิ่นให้เนาะเดี๋ยวสกาวก็เขียนไว้ ที่อยู่หน้ากระดานเพิ่นแต่ว่าเพิ่นให้วิ่งนี่ ก็เขาแล้วหาเนาะเพิ่นก็ให้แบบโอ้ยอันตรายที่เลขเพิ่นน่ะแบบ
เดี๋ยวเพิ่น
ถือว่าตลอด แม่นบ่ต้องมาทำคลิปอยู่นี่ ตอนทันจีแดงมาทำใหม่ๆน่ะเขา ถือทั้งบนถูกทั้งล่าง เมื่อก่อนกับเขาอีกคือเก่าถือว่า
ครับ
เนาะยังพากันได้เคยผ่านแต่โอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกัด
เลขเพิ่นบ่ทันได้บ่เพิ่นลงอุโบสถได้มื้อนี้
มื้อนี้วันพระวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะเนาะไปเบิ่งเขาเดี๋ยวไปพาไปพาไปเบิ่งน้ำกันอ่ะอันนี้ให้ซาฟ้าเพิ่นเอาไว้เบิ่งนะฮะติดตามทางช่องสายฟ้าพารวยนะคะเนาะเบิ่งดูบรรยากาศนะฮะ
ครับ
มาหอดจึ๊กอ้าว
งวดก่อนเพิ่นก็ให้ ล่างให้วิ่งหา
เป็นไงดิไฟฟ้า
เพิ่นใบเลขตัวครับ ตี คุณเดือดก็ตีให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยแม่นหยัง
เอาคนใหม่เลย
สงสัยเพิ่นสิใบเลข เลขเพิ่นก็เข้าหลายงวดเนาะครับ
เลขเลขคนเขาดูบ่ ปูบ่อยู่อยู่ท่านผู้ชม หมดประสัน
เขาเอาปูไปเสียงบ่
ป้าดยานปูเป็นเสียงอยู่ถึก
เสียงหอดเกือบบ่เนาะ
เว้ย ก็จะอวดทั้งทำบุญน้ำปูอยู่เด้
แม่นบ่ครับ
ในกันที่แมนค่ะ กับผู้รับเพิ่นให้เนาะเว้ยเด็กวิ่งอันตรายอยู่ นะฮะ วันนี้งดเลย แต่ว่า
เขาไปเบิ่งอยู่ค่ายร่มไส้เบิ่ง
เนาะ
บรรทาเพิ่นอยู่นั่น
เนาะ ถ้าเพิ่นอยู่หั่นเพิ่นสิว่าจังได๋คือเพิ่นเอาเพิ่นสิเพิ่นสิแบบ แบบใด คือสิไปบอกญี่ปุ่นคือสิบอกเอาไว้นี่คือจังไดแต่ว่าโอ้ยงดมานี่แม่เนาะ
ครับ คนมาหลายบ่
เนาะ
มาหาเพิ่นหลายเพิ่นบ่มีเวลา
แม่น เนาะ
ทำกิจของสงฆ์บ่
นะคะ หรือจะเป็นเช่นนั้นก็อาจจะเป็นไปได้
หรือเพิ่นสิไปเปิดค่าย
เปิดสำนักไหมบ่
สำนัก ค่ายร่มไส้
เออใครลมไส้ เนาะคือจังได
เพิ่นก็บอกบ่ได้ตัวครับ
ท่านผู้ชม
ปู่เพิ่น
เนาะ
บอกบ่ได้แล้วเพิ่นบอกได้เป็นปริศนาเพิ่นบ่ค่อยเว้าปานใดเด้ครับ
เนาะเพิ่นบ่ค่อยบอกเด้ ส่วนมากเขามาทำคลิปนี่สิบ่ค่อยได้ยินเสียงปูเด้ เนาะ
แม่นครับ
คือเพิ่นอาจจะ เป็นปริศนา
เพิ่นเว้าบ่ได้ดอก
หรือจะเป็นปริศนาก็ได้บ่
มันผิดกิจเพิ่นเนาะ
เนาะ เฮาสิตีเลขไปเลยล่ะบัดนี้เฮา โอ้อันตรายสุดยอดจนเด็ด จนปูจนได้งดเนาะงวดนี้เนาะ อ่ะ ถ้าอันตรายวันอันตรายจนได้
เบิ่งกุดเพิ่นกันนะ
นั่นเนาะ นกทำนกเลยตัวตะกี้กันดังเพราะนกนี่แหละนกมันบอกเลย นกอะไรเนี่ยนกเขา
โอ้เลขเพิ่นอันตรายจนได้เสี่ยงเกือบอีหลีตัวนี่
อ่า นั่นบ่ ต้นโพ ต้นโพสามต้น ต้นเดียวตามงาน
ถ้าเกิดว่าเพิ่นได้ตัวเลข มาเฮาก็สิพาท่านผู้ชมมาติดตามคือเก่าแหล้วครับ
บอกกระเสียให้จอ เสียเสียง
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ
แห้งไหลคือจังไหน
ลาขอจบคลิปไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนำนี้ได้ครับ ส่องสายฟ้าพารวยหมองใดมีตัวเด็ดตัวดังตัวดีเฮาก็สิพาท่านผู้ชมไปหา มาให้ถ้ามันมีโสมีลาภรวมกันนะครับ
ใส่ฝาก
ครับ
ใส่ฝากน้ำเลยเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณครับ